สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้นข้าวค่ะ
เบลค่ะ
พลอยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TSD เพื่อนสนิทนักลงทุน
TSD เพื่อนสนิทนักลงทุ น
เราเป็นรายการน้องใหม่แกะกล่องของช่อง SET Zooom in นะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยเนาะ แล้วก็ฝากทุกคนเอ็นดูพวกเราด้วยนะคะ
เย้
เย้
พี่ข้าวจะฝากอะไรด้วยไหมคะ ฝากอย่างอื่น ฝากแล้วฝาก
ฝากใจได้ไหมคะ
เอ อ
แต่เขาคิวยาวนิดนึงนะคะวันนี้
ไม่ยาวไม่ยาว
อ่ะ มาที่มาของรายการก่อนไหมว่าทำไมเราชื่อ
อืม
TSD เพื่อนสนิทรักลงทุนเนาะ
ทำไมนะ
ก็
อืม
คะ
รายการของเรานะคะ จะขออนุญาตมาทำหน้าที่เป็นเพื่อนสนิทของนักลงทุนทุกๆท่านนะคะ ว่าอยากมาเปิดเรื่องราวหลังบ้านตลาดทุนนะคะ
อืม
ว่าหลังจากที่นักลงทุนทุกท่านเนี่ยได้ถือหุ้นถืออะไรกันมาแล้วเนี่ยมีบริการอะไรดีๆ หรือมีข้อมูลอะไรที่นักลงทุนเนี่ยควรจะรู้แล้วก็เป็นประโยชน์กับนักลงทุนนะคะ หรือว่าถ้าคนไหนเนี่ยที่มีคำถามคาใจมีเรื่องสงสัยก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยว EP หน้าๆเราก็จะมาตอบคำถามค่ะ
โอเค ทีนี้รู้ที่มาของชื่อรายการกันไปแล้วเนาะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าแล้ว
อือฮึ
TSD อ่ะคืออะไรหรือเราทำอะไรกันบ้างนะคะ
คืออะไร
ค่ะ
มี3ตัวต้องเป็นตัวย่อไหม
T คืออะไรนะ
T
ที่อะไร
ทีม ทีมเนี่ยทีม
ทีมอ๋อเอสอะ
ทีมโอเค
S สวย
โสด
<laughs> ยังไม่ใช่
ล้อเล่น
ส่งหรือเปล่าส่งแบบส่ง
ส่งอะไร
เอาส่ง
เอกสารอะไร
ดีคะ
อะไรอ่ะ
อย่างงี้ไหม D ตัว D document ไหมทีมแบบ
ใกล้เคียงละ
ส่ง document หรืออะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะ โอเค น้องเบล ก่อนจะไปเยอะกว่านี้
ไปไกล
ก่อนว่าจะไป TSD นะคะ TSD หรือ Thailand Security Depository นะคะ เป็นบริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยค่ะ เป็นบริษัทย่อยของตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะคะ เนี่ยจะมีการบริการนะคะ หลังการซื้อขายหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งงานบริการของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักด้วยกัน 1ก็คือบริการในการให้ฝากหลักทรัพย์นั่นเองค่ะ 2ก็คือบริการนายทะเบียนหลักทรัพย์ที่ผู้ถือหุ้นเนี่ยจะได้รับสิทธิประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเชิญประชุม แล้วก็เอกสารการจ่ายเงินปันผล เช็คเงินปันผล หนังสือรับรองการหักภาษีนะที่จ่ายนั่นเองค่ะ
หรือถ้าจะพูดให้ท่านผู้ดูเนี่ยเห็นภาพง่ายๆเนาะก็ TSD อาจจะเปรียบเสมือนหลังบ้านของนักลงทุน โดยเรานะคะทำหน้าที่ในการดูแลหุ้นให้จ่ายปันผลให้รวมถึงเก็บรักษาดูแลหน้าทะเบียนของผู้ถือหุ้นให้ด้วยนะคะ หรือถ้าจะดึงมาให้เข้ากับธีมรายการเพื่อนสนิทของเราเนาะถ้าจะเปรียบเป็นเพื่อนก็เหมือนเพื่อนที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับเราเนาะไม่หลงไม่หายแน่นอนนะคะ เป็นเพื่อนที่ช่วยจัดระเบียบที่เก่งสุดๆเลยค่ะ
อ่ะหลังจากทราบหน้าที่ของ TSD ไปแล้วเนาะทำอะไรบ้างยังไง อยู่ที่ไหนล่ะ TSD อ่ะเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ น่าจะเคยมาที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะที่จริงๆ TSD เราก็อยู่ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนี่แหละถนนรัชดา ขับรถผ่านตอนเย็นอาจจะแบบว่า เอ๊ะ เห็นไฟเขียวบ้าง บางวันไฟแดงบ้างนิดหน่อยนะคะ
อืม
ก็จริงๆ TSD เราอยู่ที่อาคาร B ค่ะ ตลาดหลักทรัพย์ชั้น1นะคะ บางท่านเนี่ยก็อาจจะมาติดต่อเรื่องแบบเอกสารต่างๆ โอนหุ้นต่างๆ หรือใบหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเคยมาเห็นเคาน์เตอร์เราบ้างนะคะ แต่นอกจาก TSD Counter Service แล้วเนี่ย เรายังมีช่องทางอื่นๆ ให้นักลงทุนเนี่ยสามารถติดต่อหรือทำธุรกรรมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่งเอกสารมาทางไปรษณีย์ หรือว่าจะเป็นบริการทางออนไลน์นะคะ
อืม
ก็คือจะชื่อบริการ Investor Portal นะคะ เป็นช่องทางที่แบบผู้ถือหุ้นสามารถเข้ามาทำธุรกรรมหรือมาดูข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยได้เองเลยผ่านช่องทางออนไลน์
อา
แต่อุ๊บไว้ก่อนว่า Investor Portal ทำอะไรได้บ้าง สมัครยังไงหรืออย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยว EP หน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ
โอเค ค่ะ
แล้วสำหรับ EP นี้ล่ะคะเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีหรือว่าจะเป็นอย่างนี้ไหมเทรนด์รักโลกไหมตอนนี้กำลังจะมา
อ่า
ธีมรักโลก
รักเราด้วยเปล่า
เฮ้
อุ๊
เฮ้ย
ย
ยอันนี้ต้องถามท่านผู้ดูทางบ้านแล้วนะคะ
เออ
ขายของตลอด
เอออ่ะกลับมา
กลับมา ธีมรักโลก กลับมาที่ธีมรักโลก
อ่ะ
อ่า
ยังไงดี เรามาเล่าถึงการทำงานแม้ว่าแบบ ยุคก่อนหน้านี้ที่แบบก่อนจะมาเป็น
อืม
อืม
เทรนด์รักโลกเนี่ย TSD เราทำงานยังไง
อืม
ส่งเอกสารให้ผู้ถือหุ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อันเนี้ยพลอยอาจจะไม่ทันอาจจะต้องรบกวนพี่ข้าวพี่เบลว่าสมัยก่อนเป็น
โอ้โห
พี่ก็อาจจะยังนะอาจจะเป็นคุณต้นข้าวหรือเปล่าถ้าจะยุคก่อน
ยังไงนะ เออ
เออต้องบอกว่ารับทราบจากพี่ๆท่านอื่นมาเหมือนกันนะคะอาจจะ
<chuckles>
รีบ
ยังนะเหมือน
รีบแก้ตัว
อาจจะยังนะ
กัน
เลยอะ
เออจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแต่ก่อนเลยนะทางผู้ถือหุ้นเนี่ยก็จะรับเอกสารแบบจำนวนมากมากเลยเอกสารเรียกได้ว่า เป็นกองภูเขาเลยทีเดียวเชียวนอกจากนั้นนะก็เชื่อป่ะจริงๆแล้วเอกสารที่เยอะแบบเนี้ยในหนึ่งซองอะที่ผู้ถือหุ้นได้รับอะหนักกี่กิโล
มี
กิโลเลยเหรอ
ใช้พี่ข้าวใช้
อุ๊ยตายแล้วหรือว่าเป็นขีดนะ No
ขีดหนึ่งก็หนักหรอปะแบบ
ไม่ใช่เอกสารนะคะในหนึ่งซองแต่ก่อนหนักถึง2กิโลเลย
ไม่ขนาด
ฮะ
ค่ะ
2 โลเลยเหรอเขาส่งอะไร
จริงใช
เขาส่งอะ
่
ให้อ่ะ <chuckles> เขาส่งอะไรกัน2
ไรกันนะ
อ๋อแต่ก่อนนะมันก็จะมีหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นเนาะแล้วก็รายงานประจำปี
กิโล อือฮึ อืม
ซึ่งเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วเราก็เปลี่ยนไปแล้วแหละอันนี้มันนานมากๆแล้วอืม
อือฮึ อืมอ่ะเสริมพี่ข้าวนิดนึงเนาะตอนนี้ที่บอกว่าเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเพราะว่า ตั้งแต่ยุคก่อนที่ส่งเอกสารเป็นปึกๆใช่ไหมคะเราก็พยายามคิดพัฒนามาตลอดแหละว่าจากกระดาษหนาๆที่ส่งให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยเราสามารถทำให้มันน้อยลงได้ยังไง
เออ
อืม
นะคะก็คือเรามียุคที่แบบว่ายุบจากครึ่งกิโล2กิโลเนี่ยมาเป็น 1แผ่นนะคะ1แผ่นในนั้นเนี่ยผู้ถือหุ้นเขาก็จะได้รับ
อืม
QR code สแกนไปปุ๊บก็จะเห็นเอกสารฉบับเต็มนะคะ
อืม
อืม
เหลือจาก1แผ่นเรายังไม่หยุดเราไปต่อว่า มันไปออนไลน์ได้ไหมไปดิจิตอลได้ไหม
อื ม
อืม
เพราะว่าในอุตสาหกรรมเราเนาะวงการการเงิน banking อะไรต่างๆหรือเวลาเราไปซื้อของที่จะ
อา
ลดหย่อนภาษีอย่างเงี้ยค่ะใบเสร็จที่เป็น e-tax เขาก็ส่งมาทางอีเมลนะคะหรือว่าขอ statement ต่างๆกับ banking เขาก็
อืม
ส่งทางอีเมลเหมือนกัน
ใช่
เราก็ไปต่อค่ะเราก็มีบริการชื่อ e-document เกิดขึ้นมาส่งเอกสารสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือช่องทางอีเมลนั่นเองค่ะ
อืม
อา
อื
โอเค ซึ่งหมายความว่าผู้ถือหุ้นก็จะได้รับเอกสารที่พี่ๆยกตัวอย่างกันว่า2กิโลตรงนั้นน่ะเราส่ง2กิโลนั้นอยู่ในทางอิเล็กทรอนิกส์ให้ผู้ถือหุ้นเลยเหรอคะ
ใช่ถูกต้อง
ใช่เรารวบเข้ามา
อืม
อย่างที่เล่าก็คือจาก1แผ่นก็คือรวบไปอีกส่งทางอีเมลแทนเลยใช่
อา
ใช่
มิน่าล่ะพลอยเห็นสถิติค่ะว่าการจากการใช้บริการ e-document เนี่ยแค่ครึ่งปีของปีนี้นะคะลดกระดาษไปได้ตั้ง800,000กว่าแผ่นแน่ะค่ะ
อือฮึ
โอ้โฮ 800,000เลยเหรอ
เยอะมากเยอะ
ใช
สุดยอด่ค่ะ
มากเยอะมาก
เอกสารครับ
เดี๋ยวเอาของมานะพี่ไอ
จ้า
ขอบคุณค่ะ โอ้ย หนักเว้ย
ขนอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
หนังสือเชิญประชุมทั้งนั้นเลยพี่ไอ
อ้าวเราเนี่ยไปอยู่ไหนมาไม่รู้เหรอว่าเขามีการรับเอกสารทางอีเมลได้นะไม่จำเป็นต้องมาทางไปรษณีย์ก็ได้
ยังไงคะ
รู้ไหมคะว่าตอนนี้นักลงทุนไม่ต้องรอเอกสารกองโตจากทางไปรษณีย์อีกแล้ว เพราะ TSD มีบริการ e-Document ที่ช่วยในการส่งเอกสารเข้าอีเมลได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรายงานการถือหลักทรัพย์ในบัญชีบริษัทผู้ออกหลักทรัพย์ หนังสือเชิญประชุมในรูปแบบ QR Code หนังสือรับรองหักภาษีหน้าที่จ่าย 50 ทวิ หนังสือแจ้งผลการฝากหลักทรัพย์ที่ฝากไว้กับบริษัทศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัด และหนังสือแจ้งเปลี่ยนแปลงทุนชำระแล้วค่ะ โดยข้อดีคือได้รับเอกสารเร็วกว่า ปลอดภัยกว่า และสามารถใช้ไฟล์ได้ทันที และที่สำคัญยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย เพียงสมัครง่ายๆได้ที่ SET เว็บไซต์ โบรกเกอร์หรือ Custodian ระบบ Investor Portal หรือหากมาติดต่อที่ตลาดหลักทรัพย์ สามารถสมัครได้ที่ TSD Counter Service เห็นไหมคะว่า สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และไม่พลาดเอกสารอย่างแน่นอนกับบริการ e-Document ของ TSD
ก็เรียกได้ว่าทุกอย่างพอมันเป็น e-service แล้วเนาะมันก็สะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานนั่นเองค่ะไม่ต้องรอเอกสารทางไปรษณีย์และเราได้รับจากอีเมลหรือว่าทางอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะ
แล้วเอกสารนอกจากเอกสารเชิญประชุมมัน
อืม
บริการนี้มันรองรับอะไรอย่างอื่นด้วยไหมคะ
โอ้โฮจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียกได้ว่าตอนเนี้ย e-document นะมันไม่ได้รองรับแค่เอกสารเชิญประชุมอย่างเดียวแล้ว
อือฮึ
มันมีตั้ง5ประเภทแน่ะที่เรารองรับในขณะนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็น
อือฮึ ค่ะ
statement แล้วก็จะเป็นเอกสารเชิญประชุมแล้วก็หนังสือประกอบนะคะการประชุมผู้ถือหุ้นหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายหนังสือแจ้งผลฝากหลักทรัพย์แล้วก็หนังสือแจ้งเปลี่ยนแปลงทุนจดทะเบียนนั่นเองค่ะ
งั้นแปลว่าที่พี่เข้าเล่ามาทั้งหมดทั้ง5ประเภทเอกสารเนี่ยผู้ถือหุ้นไม่ต้องรอลุ้นละว่าจะได้รับไปรษณีย์เมื่อไหร่ถูกไหมคะทีเนี้ยคำถามต่อมาแล้วจะได้รับเมื่อไหร่ล่ะในทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางอีเมลเนี่ยค่ะ
อืม ใช่
ก็จริงๆมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นมากๆนะคะเดี๋ยวถ้าจะเปรียบเทียบให้ดูก็คือเหมือนว่า
อืม
ถ้าปกติรอรับทางไปรษณีย์ใช่ไหมคะมันก็จะถูกส่งออกตอนเช้า
อืม
ก็จะจัดพิมพ์แล้วก็ส่งซองเอกสารให้กับผู้ถือหุ้นนะคะแต่ว่าพอเป็น e-document คนไหนที่สมัครบริการไว้อะค่ะ ในช่วงตั้งแต่เที่ยงคืนของวันส่งออกจนถึงช่วง 8โมงเช้าเนี่ย
อืม
ระบบก็จะทยอยส่งให้
อืม
ทุกท่านที่สมัครบริการไว้เนี่ยก็จะได้รับทางอีเมลไปแล้วเรียบร้อยแน่นอนนะคะ
โอ
แต่คน้ไหนที่ยังรับทางไปรษณีย์อยู่เนี่ยก็ต้องขึ้นกับตามพื้นที่แหละ ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครก็อาจจะได้รับเร็วหน่อย
อืม
1 วัน
อืม
2 วันอาจจะถึงมือนะคะ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดเลยในพื้นที่ที่ห่างไกลออกไปเนี่ยอาจจะแบบ 3 วัน 5 วัน 7 วัน หรือถ้าระหว่างทางฝนตกฉีกขาดยุ่ยหาย
อืม อา
อ้อ
อะไรอีกนะคะ ก็ถ้าสมัครเนี่ยมันก็จะรวดเร็วกว่าเยอะมากๆ ได้รับทันทีในวันส่งออกเลยค่ะ
อืมเอ๊ะแต่ว่าจริงๆแล้วนอกจากนี้นะ เรายังมีบริการที่เป็นตัวของหนังสือรับรอง การหักภาษีณที่จ่ายใช่เปล่า
หักภาษี อ่าฮะ
อืม
หนังสือการรับรองการหักภาษีณที่จ่ายจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติแล้วว่าเราสมัครในส่วนของ Investor Portal เพิ่มอีกนั่นหมายความว่าเราได้รับตัวของเอกสารเหล่าเนี้ยอยู่ใน
อืม
Investor Portal
ใช่ ชุดเดียวเลย คือ e-document น่ะว่าง่ายแล้วใช่ไหมส่งไว้รอทางอีเมล
อืม ใช่
ถ้าหาไม่เจอไปค้นเอาในอีเมล
อืม อืม
อืม
สรรพากรตามหาอ่ะมีหยิบส่งได้เลยทันที แต่ถ้า e-document ง่ายแล้ว มีตัวง่ายกว่า Investor Portal ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอก Oops ไว้ EP หน้าๆ เดี๋ยวมาเล่าแน่นอนว่ารวบรวมข้อมูลไว้ให้ง่ายยังไงนะคะ
อา
โอเค ถ้าอย่างงั้นจากที่พี่ๆเล่ามาทั้งหมดเนี่ยค่ะพลอยขอสรุปง่ายๆว่า e-document เนี่ยดียังไงประมาณนี้ถูกไหมก็คือว่าง่ายสะดวกรวดเร็วไม่ต้องรอลุ้นว่าจะได้รับเอกสารเมื่อไหร่ไม่ต้องเสี่ยงในเรื่องของเอกสารชำรุดหรือสูญหาย
อืม ใช
ใช่แล้
ถูกไหมคะ
่ถูกต้อง
ว
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าบริการ e-document เนี่ย TSD เราพร้อมให้บริการอยู่แล้วนะคะซึ่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแต่ว่าผู้ลงทุนทุกท่านนะคะจะต้องสมัครใช้บริการนี้ก่อนนะคะโดยช่องทางการสมัครค่ะมีทั้งหมด3ช่องทางด้วยกันนะคะช่องทางแรกคือสมัครผ่าน
อืม
SET เว็บไซต์ค่ะช่องทางที่2นะคะสมัครผ่านโบรกเกอร์หรือ Custodian นะคะและช่องทางที่3ค่ะก็คือถ้าเป็นสมาชิก
อืม
Investor Portal อยู่แล้วเนาะก็สามารถ
อืม
อือฮึ
สมัครด้วยตัวเองผ่านระบบได้เลยค่ะอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
อ่ะ แต่จริงๆอ่ะก่อนที่เราจะมาพูดใน EP เนี่ยบริการ e-document เปิดบริการมาสักพักแล้ว
อืม อืม
ได้รับคำถามจากนักลงทุนมาเหมือนกัน สมัครแล้ว Investor Portal สมัครแล้ว e-document สมัครแล้ว ทำไมยังได้รับกระดาษอยู่
อืม
ตอบเขาหน่อยสิ
อ๋อโอ้โฮเรื่องนี้ขอไขข้อข้องใจนะคะจริงๆเนี่ยต้องเรียกได้ว่าบางท่านก็อาจจะได้รับเอกสารแบบเป็น
อา
hard copy อยู่เนาะ
อืม
อือฮึ
เหตุผลเนื่องจากว่าบางบริษัทเนี่ยส่งเอกสารเนี่ยที่เป็นซองตอบรับธุรกิจเพราะว่าบริษัทอยากให้ผู้ถือหุ้นตอบกลับนั่นเองค่ะอันเนี้ยเราทำเป็น e-document ไม่ได้เพราะต้องตอบกลับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องส่งเป็นเอกสาร
อือฮึ
hard copy ผู้ถือหุ้นอาจจะได้รับบ้างนะคะ
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วอะปัจจุบัน
อืมอ่ะ
TSD เราก็พยายามไปสู่การเป็น paperless อย่าง
ใช
Paperless อือฮึ
ต่อเนื่องเนาะ
่ค่ะ
วันนี้เราก็พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะใน EP แรกนี้นะคะ
เฮ้ยจะไปแล้วเหรอ
อุ๊ย
จบแล้วเหรอ
อุ๊ยเรายังอยากอยู่กับเขาต่อไหมคะ
อุ๊ย
<laughs> อยากรู้จักค่ะพี่ข้าวอยากรู้จักท่านผู้ดูทุกท่าน
ค่ะ
ทิ้ง IG ไว้ได้
อุ้ยจะดีเหรอคะ
<laughs>
ถ้าเราเขินไม่เป็นไรเราฝากท่านผู้ดูทิ้ง IG ไว้แทนได้
เอ
เออเดี๋ยวเราไปส่องเดี๋ยว
ไหมคะ
อ
เราไปส่อง
เดี๋ยวเราไปส่องเอง
ค่ะเดี๋ยวเราไปส่องนะคะ
<chuckles>
หรือว่าถ้าใครมีคำถามนะคะที่สงสัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการ e-document หรือว่าคำถามอื่นๆ หรืออยากจะรู้จักพวกเราหรืออะไรนะคะ ก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง
ทิ้งไว้
เออ
ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์
Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่อง
กด
SET Zooom in ด้วยนะคะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะกับรายการ
TSD เพื่อนสนิทนักลงทุน